พอมีกล้องเราก็ต้องแบบว่านิดนึง
ที่พวกเราเป็นส่วนหนึ่งของพิธีส่งมอบเครื่องมือแพทย์จากสโมสรโรตารี่ให้กับทางโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ดิฉันก่อนที่จะส่งต่อให้กับอดีตนายกยอดแสงสว่างวัฒนะจาก
今回はですね、すごく大変、なんていうんですか、いい機会になりまして、本日司会を務めさせていただきます、クリスタニ・ビシタ君、公衆衛生医師になります。失礼いたしました。おつなぎするまでの、最初の司会を務めさせていただきます。
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะขอแจ้งสถานและธงชาติญี่ปุ่น จากนั้นท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็จะกล่าวนายกยอดแสงสว่างวัฒนะจากสโมสรโรตารี่กรุงเทพสุวรรณภูมิก็จะกล่าวที่มาของโครงการและฉายวีทัศน์ให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ
現在10時45分、皆さん会場にお集まりいただきました。日本の国旗に、ちょっと皆さん、ご起立いただき終わりましたら、見ていただきます。
ค่ะแล้วก็อดีตนายกก็จะกล่าวให้เราฟังถึงโครงการนะคะว่าศูนย์ประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นผู้
お言葉をいただきたいと思います。まず一番最初にですね、チャプレン様よりお言葉をいただきます。クラブ会長、加藤秀樹様よりお言葉をいただきます。
ค่ะและขอบคุณมวลมิตรโรทาเรียนนะคะต่อด้วย
おりますので、全てではないと思うんですけど、皆様と一緒に現場に見に行こうと思っております。
นะคะซึ่งเครื่องมือแพทย์ที่ส่งมอบในวันนี้เป็นความร่วมมือของสโมสรโรตารี่คาริยะภาค 2760 ประเทศญี่ปุ่น สโมสรโรตารี่กรุงเทพ 350 สโมสรโรตารี่เชียงใหม่ถิ่นไทยงามและสโมสรโรตารี่ช้างเผือกเชียงใหม่ภาค
本日は医療機器納入式典にご参加いただき、誠にありがとうございます。今回の医療機器の支援は、日本第2700 350地区、そして、サコンナコン医療クラブ、続きまして、不動産地区ロータリークラブの協力により寄付金が。
ค่ะขอเชิญ
เรียนนายกศรีชัยวีระนรพานิชนะคะนายกเทศมนตรีเมืองชุมพรท่านนายกฮิเดกิกาโตะสโมสรโรตารี่
いますが、まだ十分ではありません。特に妊婦の出産、乳児のための医療機器は不足しており、今回そのための設備を納入させていただきました。体温維持に問題がある新生児のケアに使用される放射式、こちらの支援された医療機器は分娩室、手術室、新生児集中治療室に配置。
สว่างวัฒนะ อดีตนายกแห่งสโมสรโรตารี่กรุงเทพสุวรรณภูมิครับ
はい、スワナプームロータリークラブ前会長、ヨーセンサワン、パッタナー様です。
และในปีนี้ก็เป็นเลขานุการภาค 3350 โรตารี่สากลครับ
はい、今回はすごく大変いい機会になります。
ขอเรียนแนะนำ นั่นก็คือกลุ่มของฝ่ายราชการ ขอแนะนำท่านนายกเทศมนตรี คุณศรีชัยวีระนรพานิชครับ
ここからちょっと参加者の紹介をさせていただきます。
แพทย์หญิง Medical Doctor พัฒปัทมพันธ์อนันตาพงศ์ครับ ท่านที่สอง
メディカルドクター、役職としましては、金融の部署を担当しております。
ท่านที่สามครับคุณเบญจวรรณนครพัฒน์รองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลครับ
はい。
ในศัพท์ของโรตารี่เราเรียกว่านายกเพิ่งผ่านพ้นก็คือผู้ที่ดำรงตำแหน่งนายกสโมสร เราเรียกว่าอดีตนายก ต่อไปเป็นนายกรับเลือกนะครับ President-elect Noburo Naito Secretary Yasutaka Ishikawa Rotarian Hiroaki Kume Rotarian Kazuhiro Kito and Rotarian Chief สโมสรโรตารี่กรุงเทพสุวรรณภูมิครับ
続きまして、バンコクロータリークラブの皆様の紹介をさせていただきます。
ซึ่งในศัพท์ของโรตารี่เราเป็นท่านที่3ครับอดีตนายก Past President เพชรธัญนันท์และท่านสุภาพบุรุษโรตารี่ประหยัดเมฆสิงห์วีครับ ในศัพท์ของโรตารี่ผู้ที่เป็นสามีของโรตารี่
เรียนให้ทราบนิดนึงนะคะว่า องค์กรโรตารี่เองอะค่ะปกติแล้วมันจะมีมูลนิธินะคะที่เราทำโครงการบำเพ็ญประโยชน์นะคะเพื่อผู้ด้อยโอกาสนะคะโครงการนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะมันก็จะเป็นโครงการของมูลนิธิที่ก่อตั้งขึ้นมานะคะเพื่อช่วยเหลือทั่วโลกนะคะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะคะประเทศไทยก็คือประเทศหนึ่งที่เราเป็นสมาชิกของโรตารี่สากลนะคะซึ่งอยู่ที่ชิคาโกนะคะ ประเทศไทยมีด้วยกัน4ภาค คือภาค 3330 ก็คือภาคใต้นะคะก็คือชุมพรด้วยนะคะ3340 คือภาคอีสาน 3350 คือภาคกลาง แล้วก็ 3360 คือภาคเหนือ
ท่านอดีตนายกสุธีราลิ้มตระกูลครับ
シア先生です。
ท่านอดีตนายกพริมจุลาจันทร์ครับ
平さん。
ท่านอดีตนายกสรินทร์ธนมิตรสมบูรณ์ครับ
ไง หนึ่งเด็กต้องต่อสู้ด้วยตัวเอง สองเกิดจากเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นคือ ตู้อบเด็ก
はい。で、その時
はい、あとですね、スワナブムロータリーの皆さんをはじめとします、3350地区の皆様、はい、それから、この趣旨にご賛同いただき、ご協力いただきました、3330地区、3340地区、3360地区の皆様、本日は誠におめでとうございます。
แล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วบางกอกสุวรรณภูมิโรตารี่คลับทุกท่านแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ
สโมสร คาริยะภาค 2760 ท่านนายกสโมสรโรตารี่ชุมพรและอดีตท่านนายก ท่านผู้เกียรติท่านสื่อมวลชนครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับแทนพี่น้อง คนไทยแล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องคนจังหวัดชุมพรนะครับที่วันนี้ท่านนายกและคณะ นำอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ มามอบให้กับโรงพยาบาลชุมพร นะครับ ทางท่านนายกเอง มีจิตกุศลนะครับ <coughs> ที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ผมก็ขอให้ท่านนายก โรตารี่ คาริยะ 5270 นะครับและคณะมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขแล้วก็คิดอะไรก็สมความปรารถนาผมขอบคุณและก็ยินดีต้อนรับครับขอบคุณมากครับ
はい、あの写真です。
ซึ่งที่นี่เราจะได้เครื่องอัลตราซาวด์2เครื่องนะคะ
はい、2台、設置しております。
ไปภาพต่อไปเลยค่ะค่ะก็ เจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลก็ได้ลองตรวจ ผู้มีครรภ์แล้วนะคะลองใช้งานได้จริงๆนะคะ
はい、チュンポン病院の医師がですね、
ก็จะเห็นครรภ์
はい、
บรรดานะคะไปเรื่อยๆเลยค่ะ
当時の使用テスト状況ですね。
ค่ะค่ะเจ้าหน้าที่สวยงามนะคะมาไหมคะวันนี้
はい、はい、医師とても綺麗な方です。
โอเคค่ะ คุณหมอใช่ไหมคะคุณหมอมาไหมคะวันนี้คุณหมออยู่ไหนคะ
はい。
โชว์ตัวหน่อยค่ะ
彼、本日も来てる、彼女ですか？来てますね。
ค่ะ ต่อไปจะเป็น อันนี้คุณหมอ อันนี้จะเป็นเครื่องอบเด็กเด็กหลังคลอดนะคะ
はい、こちら保育器になります。
ค่ะก็จะมอบทั้งหมด2เครื่องเช่นเดียวกันค่ะ
はい、こちらも2台導入されております。
ค่ะดูนะคะเด็กที่เกิดมาคุณหมอธีรวรรณมาไหมคะ มาที่มาส่งนะคะก็คือเครื่องดมยาสลบ1ตัวนะคะ
はい、最後ですね、麻酔の設備になりますね。
ค่ะก็ขนกันไปนะคะอยู่ในห้องผ่าตัดนะคะ
はい。
ค่ะวันนี้ก็มาเซตระบบ
はい、こちら分別室になります。
ค่ะพี่จุ๋มอยู่ไหนคะ โย่จุ๋มขอบค่ะโอเค อันนี้เราก็มาติดตั้งระบบเรียบร้อยณวันนี้เราจะ